ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ต้องมาซื้อจับจ่ายซื้อหมูเป็ดไก่นะครับโอ้คนเยอะมากครับ นี่
พี่เอาอะไรจ๊ะ
หมูพะโล้
แปดร้อยเหรอ
หัวละแปดร้อย
ร้อนมาก
มีความเป็นหัวใหญ่เทศกาลด้วยเออพี่ไปหยิบไปถุงที่พี่เอามาดิ
นี่หัวเล็ก
เป็ดนี้เป็ดนี้ขายยังไงครับ
อะไรคะ
เป็ดอะ
เป็ดสามร้อยห้าสิบค่ะ
หัวเล็กเท่าไหร่ครับ
หัวเล็กนี่หกร้อยค่ะ แก้มเต็มเหมือนกัน แก้มสวยเลยเนี่ยถูกร่อนเลย
ในหัวห้าร้อย
เอาห้าร้อยแล้วก็ดูที่ลูก
ไก่ตัวเท่าไหร่
ไก่สองร้อยค่ะ โอ้โห นี่นะ ไก่ครับยัง
ไก่ ไก่สองร้อย
ตัวห้าร้อยเอาสองครับ
ห้าร้อยสองหัว
ครับ
แป๊บเดียวนะ
เอาไก่เท่าไหร่นะ
เอาไก่ตัวหนึงรับเป็ดตัวสามร้อย
เอาไก่
สามร้อยคงจะหมดนั่นแหละ
ไก่กี่ตัวนะ
อันนี้มันไม่มีแก้มนะคะห้าร้อย
หนึ่ง สอง
เอาเต็มเอาเต็มไปเลยเต็มอยู่ที่ป้า
เออคำนวณกี่ตัวนะ
พี่ไม่ต้อง
ไก่ไก่สี่
อ่า เป็ด
เป็ดสอง
อ่า
ราคาเดียวหมดเลยใช่ไหม
เป็ดตัวเท่าไหร่ครับ
เป็นสามห้าค่ะ
ดึงลงมาเลยปะ
เอ๊ะ
นะต้องเอาหมูสามชั้นด้วยนะ
สั่งไก่ยังไม่ได้สั่งไก่เลย
ไอ้ห้าร้อยหัวขนาดไหนอะ
แล้วไก่สี่
แป๊บเดียวนะคะ
แม่มาดูหน่อย
ไก่สี่ห้าร้อยสองหัวมาด้วยกันไหมคะ
นี่ของพี่เขาเนี่ยให้พี่เขา
แล้วก็
เขาไม่ได้เอาหัวห้าร้อยแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาหัวเต็มหัวเต็มหัวเท่าไหร่นะ
แล้วก็เป็ดสอง
ห้าร้อยมันไม่ มันเล็ก
เหรอ
ห้าร้อยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าเป็นหัวใหญ่แบบนี้
เต็มหัวป่ะ
อันนี้มันไม่เต็มนะคะห้าร้อยอ่ะถ้าเจ็ดร้อยห้าสิบคือหัวเต็มเลย เอาแบบไหน อันนี้ไม่เอาไม่เป็นไร เอาหัวใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เห็นน่ะ มันก็เลยไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปลี่ยนได้ไม่เป็นไร
แล้วหัวห้าร้อยเป็นไงวะ
ฮะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันไม่เต็มมันไม่รู้ไม่เต็มยังไง
มันไม่มีแก้มมันไม่เต็มนะคะ
ไม่มีแกน
จ้า
นู่นน่ะ
แต่ไม่เป็นไรเปลี่ยนได้ค่ะ
อ๋อ
ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
งั้น
ไปเรียกหน้าร้านได้เลย อันนี้เอาไว้ให้ลูกค้าก็ได้ไม่เป็นไรสองร้อยค่ะ
ไม่ ไหนวะ
เป็นสามร้อยห้าสิบจ้ะ
อันนี้เท่าไหร่
แปดร้อยจ้ะ
เอาเอาเจ็ดห้าพี่พี่ใครเอาเจ็ดห้าสองหัว
เนี่ยเต้ เจ็ดเอาเอาเจ็ดห้าสองหัว
จ้ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวทำให้
ป้าป้าป้ายกไม่ไหวนะยกไม่ได้ยกไม่ได้เลยอ่ะแขน
อืม
ใหญ่มากยกไปดิสองคน
มีคนไปส่งไหมเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ไม่มีนะคะ
วันนี้ถ้าจะเอาเร็วถ้าเอาเร็วต้องไปเองเลยค่ะ
ต้องหิ้วเองเลยค่ะ
หัวแล้ว
โอ้ย ถือไปได้ไง เยอะแยะ
เพราะว่าช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ
เครื่องในด้วยใช่ป่ะ
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บได้ไหมอ่ะถ้ารอรอได้อ่ะไปส่งได้ค่ะ
เครื่องในด้วย
มันอยู่ไกลด้วย อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อค่ะค่ะรอหนูจดทะเบียนพี่ไว้เลยลูก
ว่าหัวอะไรนะทะเบียนอะไรอะดูเครื่องใน
สองห้าสามหนึ่ง สองสามห้าหนึ่งหรือสองห้าสามหนึ่งวะ
สองสามห้าหนึ่ง
นี่ครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ที่เราเอ่อเป็ดอ่า หัวหมูสองหัวไก่สี่ตัว
เดี๋ยวนี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวผมเอาไปเองก็ได้
เป็ดสองตัวสามพันเอาไปเองลดให้หน่อยลดให้หน่อยเถอะ ครับเราซื้อมาเยอะแยะเลยครับโอ้โห เฉพาะเอ่อหมูอ่าไก่นะฮะแล้วก็เป็ดนะครับ หมูสองหัว
เมื่อคืนนี้รู้สึกว่า ทุกอย่างแพง
อ่าไก่สี่ตัว เป็ดสองตัว โอ้เป็ดแพงนะ
แต่ก็ราคานี่แหละ
เป็ดสามร้อยห้าสิบไก่สองร้อยอ๋อแต่ไก่เป็นตัวไม่ได้ใหญ่มากอ่ะนั่นแหละจอดรถไกลเกินในตลาดกำลังคึกคักไอ้ขนมแข่งขนมเทียนไม่เพิ่มแล้วนะ ก็มาถึงรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่สถานีตลาดบางใหญ่นะครับนะฮะผู้คนต่างมาซื้อของกันเยอะแยะนะครับ นี่ก็ซื้อมะพร้าวนะครับ แล้วก็อะไรนะส้มโอมะพร้าวส้มโอองุ่นอีกโอ้โหเกือบห้าพันอีกรอบรอบนี้นะครับ ปีนี้เราอ่าไหว้ชุดใหญ่นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ.